ตอนที่สิบเจ็ด ทศกัณฐ์ถูกงาช้างปักอก เมื่อทศกัณฐ์ถอดดวงใจออกจากกายได้แล้ว ก็มีใจกำเริบ วันหนึ่งเห็นพี่ชายชื่อกุเปรัน เจ้าเมืองกาลจักร กำลังขี่บุษบกที่พระบิดามอบให้ไปเฝ้าพระอิศวร ณ เชิงเขาไกรลาสจึงคิดจะแย่งบุษบกของพี่ชายมาเป็นของตน จึงเหาะทะยานไปยังเขาไกรลาส เมื่อพบพี่ชายกุเลปันกุเปรันก็บอกกับพี่ชายว่า บุษบกนี้เหมาะสำหรับกรุงลงกา จงส่งบุษบกมาให้ข้าเสียโดยดี ท้าวกุเปรันได้ยินทศกัณฐ์พูดดังนั้นก็โกรธและไม่ยอมให้บุษบกแก่ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์จึงทะยานเข้าไล่ฆ่าพี่ชาย เกิดการต่อสู้กัน ทศกัณฐ์ชิงเอาตะบองเพชรของพี่ชายได้ ก็ไล่ตีจนท้าวกุเปรันบาดเจ็บทิ้ง ทิ้งบททิ้งบุษบกหนีไปให้พระอิศวรช่วย ทศกัณฐ์ก็ไล่ตามไปอย่างกระชั้นชิด ขณะนั้นพระอิศวรกำลังทรงช้างอยู่ เหลือบไปเห็นทศกัณฐ์กำลังวิ่งไล่ทำร้ายพี่ชายอยู่ จึงโกรธ ถอดงาช้างขว้างไปปักอกทศกัณฐ์แล้วสาปซ้ำว่า ให้งาติดอยู่อย่างนั้นจนกว่าทศกัณฐ์จะตาย งาจึงจะหลุดออกมา ทศกัณฐ์เจ็บปวดมากถอนอย่างไรก็ไม่หลุด จึงโดดขึ้นบุษบกแก้ว ลอยกลับมายังกรุงลงกาแล้วสั่งเสนามารให้ไปตามพระวิษณุกรรมมาพบโดยด่วน เมื่อพระวิษณุกรรมมาถึงก็จัดเลื่อยงานั้นขาดออกเสมออก แล้วนิมิตเครื่องประดับปิดไว้อย่างสวยงาม โดยที่คนภายนอกมองไม่เห็น